ครั้งแรกของเดือนกรกฎาคม แล้วก็ท้ายเดือนนี้ตั้งหากฝนคงจะตกนะ เขาก็บ่งามหรอกครับ ป้าบักแตงก็เริ่มสิสุกแล้ว บ่งามบ่งาม เขาบ่งามเขาขาดฝนขาดน้ำ เออตอนนี้สบายอยู่ดอกเนี่ย กินเพียงอย่างเดียว แต่มื้อนี้สบายคักงัวเนี่ย เอ้ย เหลืองเออฮะ เขาก็บ่งาม โอ้บักม่วงดอกดอกอีกตัวนี่ เวลามีหน่วย มีหน่วยน้ำตก สองสามหน่วย น้ำก็เก็บไว้ถ้าอาบ เก็บไว้ถ้าอาบไว้ถ้าให้งัวนำ โอ้ โอ้ยนี่เฟี้ยงก็ใกล้สิเบิดแล้วเนี่ย เนี่ย ก้อนละยี่สิบห้าบาท แต่เอามาสี่สิบก้อนสิเบิดแล้วเนี่ยยังอยู่สิบแปดก้อนนะ อยู่นี่ก็ยังอยู่ดอกป้องกันไว้ ของเจ้าของก็ยังอยู่ย่านมันบ่พอกิน ว่ามันกินเก่งอยู่ เออเล็กน้อย ของใครของฟังนะมึง เออ บักเมษา เอ้ยเมษาเอ้ยเมษา เออ พอไก่ไก่มันหนาวฝน เบิ่งฝนบัน นั่นก็เจ้าดำหน้าแห้งไว้นะพอดีฝนตกห่ำแล้ว สิได้เกี่ยวอีกที อันนี้น่าจะฟ้องเองดอกนะ ถือฝนวะถือฝนเปลี่ยนสีแล้วบัดเนี่ย เปลี่ยนไว้เถอะบ่ได้พอหานาทีเปลี่ยนแล้ว เออซ้ำนี่ละ